เชื่อหรือไม่ คนไทยเป็นพาหะของโรคโลหิตจางถึง 18 ล้านคน ถือเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมสูงสุดกว่าโรคใดๆ ในวัยเรียนเรารับรู้มาว่า ยีนคือสารพันธุกรรมที่ควบคุมตัวเราให้ทำงานได้ตามปกติ และอยู่บนโครโมโซม คนปกติมีโครโมโซม 23 คู่ ซึ่งได้รับการถ่ายทอดจากบิดาและมารดา ถ้าบิดาหรือมารดามีความผิดปกติ ก็จะมีโอกาสถ่ายทอดสู่บุตรได้ถ้าได้รับมาจากคนใดคนหนึ่งเท่านั้น เราเรียกว่าเป็นพาหะของโรค จะมีอาการเหมือนคนปกติ ไม่มีอาการซีด ตับม้ามโต แต่ถ้ารับมาจากทั้งสองคน และเป็นแบบที่เสริมความรุนแรงซึ่งกันและกัน จะเป็นโรคโลหิตจางธาลัสซีเมียค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะกับรายการครบเครื่องเรื่องสุขภาพนะคะรายการที่ว่าด้วยเรื่องของความรู้ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็ผิวพรรณสำหรับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเข้มข้นทุกมิติเลยทีเดียวนะคะวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องโรคโรคหนึ่งค่ะที่เขาบอกว่าเมื่อเป็นแล้วหรือว่าเกิดขึ้นกับครอบครัวใดเนี่ยเรียกได้ว่าทุกข์ใจไปหลายรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานก็ทุกข์ใจนะคะโรคที่ว่าเนี่ยคือธาลัสซีเมียค่ะจะเป็นอย่างไรมีรายละเอียดอย่างไรนั้นวันนี้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญนั่งอยู่กับดิฉันแล้วค่ะนายแพทย์จักรพงศ์ ไพบูลย์ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะในทางวิชาการเขาบอกว่าโรคธาลัสซีเมียเนี่ยเกิดจากยีนที่ควบคุมฮีโมโกลบิน ผิดปกติ
รู้เรื่องไหมฮะ
ไม่รู้เรื่องเลยก็เลยจะต้องเชิญให้คุณหมออธิบายให้พวกเราคุณผู้ชมฟังนิดนึงว่ามันเป็นอย่างไรคะคุณหมอ
โรคธาลัสซีเมียเป็นโรคประจำชาติไทยฮะ ความจริงมีทั่วโลก
หมายถึงว่าเป็นเยอะอย่างนี้เหรอคะอ๋อ
ใช่ฮะ แต่คนไทยเป็นเยอะ คนไทยมียีนเนี่ยอยู่ประมาณ 20-40 ล้านคนฮะ
มีเขาเรียกว่ามียีนที่เป็นธาลัสซีเมีย
ใช่ฮะ
นี่มันเกือบทั้งประเทศเหมือนกันนะคุณหมอครึ่งหนึ่งเลยไหม
น่าจะครึ่งหนึ่งนะฮะ แล้วก็แต่ว่าธาลัสซีเมียเนี่ยยังจำแนกออกเป็นหลายชนิด
อ๋อ อาค่ะ
บางชนิดก็จะรุนแรง บางชนิดก็ไม่รุนแรงนะฮะ
ค่ะ
แต่คนที่มียีนจะเป็นแบบไหนก็ตาม ทุกคนจะปกติหมดฮะ
คือเราดูตามท้องถนนเนี่ยเหมือนมองกันอย่างเงี้ยเราไม่รู้เลย
ใช่ฮะ คนที่มียีนจะปกติหมดฮะ
อ๋อ
ถือว่าเป็นแค่พาหะ หรือมียีนไม่เป็นโรค
อา โอเคเป็นพาหะไม่ได้เป็นโรคดูแล้วเป็นปกติ
ฮะ เป็นปกติหมดเลยฮะ
แล้วคนที่เป็นโรคจริงๆล่ะคะคุณหมอมีเยอะไหม
คนที่เป็นโรคจริงๆก็คือคนที่เป็นพาหะกับพาหะแต่งงานกัน
หมายถึงว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นพาหะ
ใช่ฮะ
แต่งงานกันและเราบังเอิญเป็นโรค
ใช่ฮะ ใช่ฮะคนคนนี้จะมีโอกาสเป็นโรคเนี่ยตามโอกาสที่มากน้อยไม่เท่ากันแล้วแต่กำลังบุญ
อ๋อ อ
กำลังโชคนะฮะ
ื มคุณหมอคะคราวนี้ถามต่อธาลัสซีเมียเนี่ยเมื่อกี้มดบอกว่ามันเป็นเรื่องยีนในการควบคุมฮีโมโกลบินหมายความว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเลือดถูกไหมคะคุณหมอ
ใช่ฮะง่ายๆของมันคือธาลัสซีเมียเนี่ยเม็ดเลือดแดงอายุสั้น
ค่ะ เม็ดเลือดแดงของเราอายุสั้น
ครับปกติ120วันตาย
อ้าว
อ่ะเม็ดเลือดแดงล่ะสร้างใหม่แต่นี่มันตายเร็วกว่านั้นไม่รู้ตายเร็วเท่าไหร่
แล้วก็สร้างใหม่อ๋ อ
แต่เร็วกว่านั้นมากเพราะว่ามันรูปร่างบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว
อืม อ๋อ
ดูในภาพประกอบจะเห็นเม็ดเลือดแดงเนี่ยบิดเบี้ยวน่าเกลียดมากขึ้นกับความหนักเบาของโรค
ค่ะ อ๋อ
มันบิดเบี้ยวเพราะว่าสีข้างในเนี่ย
ค่ะ
คือตัวสร้างสีฮีโมโกลบินเนี่ย
อา
มีโปรตีนผิดปกติ
อ๋อโอเค
ฮะ
เม็ดเลือดแดงมีรูปร่างผิดปกติตายเร็วก่อน120 วันอืม
ใช่ฮะ ใช่ฮะ ดังนั้นเขาเลยเลือดจาง
แปลว่าธาลัสซีเมียกับโลหิตจางเป็นโรคเดียวกันไหมคะ
ใช่ฮะ
อา
โลหิตจางมีหลายสาเหตุสาเหตุใหญ่คือธาลัสซีเมีย
ค่ะ อ๋อ
ยังมีจางจากการขาดเหล็กขาดวิตามินแต่ส่วนมากคนไทยก็จางจากธาลัสซีเมียนะฮะ
อ๋อ ธาลัสซีเมียโอเคคราวนี้เม็ดเลือดแดงรูปร่างบิดเบี้ยวตายก่อน120วันอาการ
ก็เลยเลือดจางอาการพอ
อาการเป็นยังไงคะ
ในคนที่เป็นโรคนะฮะ
ค่ะ
พอเม็ดเลือดแดงตายก่อน120วันจะไปสะสมที่ตับ
อืม
กับม้ามเนี่ยทำให้ตับม้ามโต
อ๋อ
หลังๆต้องให้โตและเลือดจางบ่อยมากดังนั้นต้องเติมเลือดทุกเดือน2เดือน
อุ๊ยตายอันนี้คือรุนแรงถูกไหมคะคุณหมอ
ใช่ฮะนี่คนที่เป็นโรคไงฮะคนที่เป็นโรคก็ยังเหวี่ยงตั้งแต่รุนแรงมากถึงรุนแรงน้อยนะฮะแต่ว่าที่รุนแรงมากเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ที่รุนแรงมากตายตั้งแต่คลอดเลยฮะ
อ๋อ
เด็กตัวบวมตายไปเลยแล้วรุนแรงน้อยก็คือ พออายุนิดมากนิดหน่อยก็เริ่มรู้ว่าเป็นธาลัสซีเมียก็
ค่ะ
ต้องให้เลือดกันทุกเดือน2เดือนทุกเดือน2เดือนไปจนโตเลยฮะ
คนพวกนี้มักจะอายุสั้นไหมคะคุณหมอ
อายุสั้นกว่าฮะเพราะว่าพอให้เลือดไปทุกเดือน2เดือนแล้วเนี่ยในเลือดจะมีเหล็กธาตุเหล็กจะสะสมตัวดำ
อืม อืมหนูเปล่า
ฮะ
หนูไม่ได้เป็น
แล้วก็ต้องมีการกินยาดึงเหล็กออกจากร่างกาย
อ๋อ
ยาก็แพงด้วยฮะ
ค่ะ
แล้วก็พอว่ามันต้องสร้างเลือดมากเพราะเลือดจางใช่ไหมฮะทำให้กระดูกทั้งตัวเนี่ยสร้างเลือด
ค่ะ
เพราะเลือดเนี่ยสร้างจากไขกระดูก
อืม
ทำให้หน้าผากเนี่ยโตขึ้นมาไขกระดูกหน้าผากโตแก้มโตเลยหน้าผากเลยหน้าเป็นโหนกๆแล้วก็ดั้งจมูกแบน
อ๋อคือคนที่เป็นโรคเนี่ยเราจะสังเกตได้ชัดเลยเพราะว่าเขาจะมี
ๆใช่ฮะ หน้าตาเปลี่ยนไป
หน้าตาเปลี่ยนเพราะว่ากระดูกเนี่ยมันเร่งสร้างเลือด
ใช่ฮะกระดูกบนใบหน้ากะโหลกศีรษะก็สร้างเลือดด้วยกะโหลกศีรษะก็จะหนาขึ้นแล้วก็สร้างเลือด
อืม อืม
ในกะโหลก
อ๋อ
กะโหลกหน้าผากกะโหลกแก้มก็หนาขึ้นแล้วสร้างเลือดในนั้น
ค่ะ
ดังนั้นคนที่จะให้กระดูกหน้าไม่เปลี่ยนเนี่ยจะต้องให้เลือดบ่อยๆมากๆจนเลือดไม่จาง
โอ้โฮ
ตั้งแต่เด็กเลย
ตายแล้วคุณหมอคะเมื่อกี้มดได้ยินคุณหมอบอกว่า คนที่เป็นธาลัสซีเมียนะคะ
ฮะ
พ่อกับแม่เป็นพาหะมาแต่งงานกันหมายความว่าโรคนี้ถ่ายทอดทางพันธุกรรมแน่นอนถูกไหมคะ
ใช่ฮะ แน่นอนเลยฮะ
คุณหมอช่วยอธิบายเพิ่มเติมได้ไหมคะว่า
ดังนั้นถ้าเกิดลูกเป็นโรคเนี่ย
อา
จงภูมิใจเลยว่ามาจากทั้งพ่อทั้งแม่ ฮะ
<chuckles> ไม่ผิดคนแน่นอนเออ
ไม่ผิดคนแล้วก็ไม่ใช่ว่ามาจากคุณแม่หรือคุณพ่อคนเดียว
ค่ะ
ต่อให้คุณพ่อหรือคุณต่อให้เด็กคนนี้เป็นโรคเต็มที่แล้วแต่งงานกับคนปกติ
ค่ะ
ลูกเขาจะปกติหมดเลย
อ้อ
เพราะว่า ลูกเขาจะเป็นได้จากแม่ครึ่งหนึ่งพ่อครึ่งหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอีกครึ่งหนึ่งปกติลูกเขาก็จะไปเป็นแค่พาหะ
อ
พาหะทุกคนปกติหมดเลย
ืม เอาล่ะสมมุติว่าเราเป็นธาลัสซีเมีย
ฮะ
ถ้าเราจะเลือกคู่เราจะเลือกคู่ได้3อย่าง1ถ้าเราป่วยเลือกคู่กับป่วยลูกป่วยแน่นอนถูกไหมคะ
100% เต็มเลย
100% เต็มอ่ะแล้วถ้าเกิดคนนี้ป่วยคนนึงป่วยอีกคนนึงไม่ป่วย
ฮะ ลูกปกติ 100% เต็ม
เออลูกปกติหมดเลยแล้วถ้า
ใช่แต่ว่าลูกครึ่งหนึ่งเป็นพาหะ
โอเคลูกปกติคือมองด้วยตาเปล่าปกติหมดอีกครึ่งหนึ่งเป็นพาหะ
โอ้ไม่ใช่สิฮะทุกคนเป็นพาหะ
ทุกคนเป็นพาหะ
แต่ทุกคนปกติฮะ
เอาใหม่นะคะถ้าคนหนึ่งเป็น
ฮะ
อีกคนหนึ่งไม่เป็น
ไม่เป็น ฮะ
ลูกออกมาทุกคนเป็นพาหะ
ทุกคนเป็นพาหะแต่ปกติทุกคนฮะ
แต่ปกติทุกคน
แต่พาหะเนี่ยจะรู้ว่าผิดปกติต่อเมื่อเจาะเลือด
อื
จะมีเบี้ยวเบี้ยวบิดบิด
ม
นิดนิดหน่อยหน่อย
ค่ะคุณหมอมันเหลืออีกคู่หนึ่งสมมุติว่าคนหนึ่งเป็นกับอีกคนหนึ่งเป็นพาหะ
น้อยมาก ฮะ อ๋อลูกก็จะมีโอกาสเป็นโรคจำนวนหนึ่ง
อ่าแชร์กัน
แล้วก็เป็นพาหะจำนวนหนึ่ง แชร์กันในตารางที่ผมเขียนให้ดูนะฮะมีรูปภาพประกอบ
ถูกไหมคะ ค่ะ ค่ะ
สีดำครึ่งหนึ่งคือโรคสีขาวคือไม่มีโรค
อาดูตามภาพได้เลยนะคะ
ฮะ จะเห็นว่าด้วยกำลังบุญนะฮะพาหะสองคนมาแต่งงานกัน
ค่ะ
ลูกคนหนึ่งกลายเป็นคนบริสุทธิ์ไปเลย
เออ
เพราะว่าเอาแต่ส่วนดีของพ่อกับส่วนดีของแม่มา
อ๋อ
เด็กคนนั้นอาจจะพ้นจากธาลัสซีเมียไปเลย
อืมคุณหมอคะเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าถ้าเราเป็นพาหะเราต้องไปเจาะเลือด
ได้ด้วย
คืออยู่ดีๆเราไปเจาะได้ไหมหรือว่าเราควรจะเจาะตอนไหนไปตรวจยังไง
อยู่ดีๆเราก็ไปเจาะได้
เออ
ถ้าเราอยากจะเจาะแล้วเราเสียตังค่าเจาะ
เออค่ะอยู่ดีๆเราก็ไปเจาะเลยแล้วก็บอกว่าเราตรวจพาหะ
ใช่ไหมฮะ ได้ ใช่ฮะเพราะว่าบางทีเราจะแต่งงานกัน
อ๋อค่ะ
ยุคนี้ก็ควรจะไปเจาะแล้วล่ะฮะ
ค่ะ
ก็จะเจาะดูสกรีนต้นๆก่อน
อืม
ถ้าสกรีนต้นๆแล้วเนี่ยดูแล้วเลือดไม่บิดไม่เบี้ยวดูดีทีเดียวนะฮะก็พอเลย
ค่ะ อืม
ถ้าสกรีนแล้วสงสัย ก็เจาะเพิ่มละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น
ค่ะเออ
ฮะ
สามารถไปเจาะได้1คู่ที่แต่งงานคู่ที่กำลังจะแต่งงานควรไปเจาะ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
นะคะลูกที่ออกมาแล้วล่ะคะคุณหมอ
ลูกที่ออกมาแล้วเนี่ยนะฮะ ก็คือว่าเขาจะรู้เองเลย
อ
ถ้าเขาป่วยืเป็นโรคใช่ไหมฮะถ้าเขาไม่เป็นโรคไม่เป็นแค่พาหะก็ไม่ต้องไปเจาะไว้เจาะตอนเขาจะแต่งงาน
ม ค่ะ อาแล้วถ้าเกิดคนธรรมดาอย่างพวกเรายังไม่ได้ไปแต่งงานแต่ฟังคุณหมอแล้วเกิดกลัวขึ้นมาไปเจาะตรวจได้ถูกไหมคะ
จริงไหมฮะ ถ้าเราโตเป็นผู้ใหญ่อายุ 15-20 แล้วนะฮะ เราสบายดีไม่มีเลือดจางตับม้ามโตเราก็ไม่เป็นโรคแล้วฮะ
อื
ฮะ
ม
แสดงเราไม่ต้องให้เลือดบ่อยๆใช่ไหมฮะถ้าเราเป็นมันก็เป็นเรารู้แต่เด็กแล้วฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เราก็จะเป็นเด็กที่เหนื่อยง่ายเป็นลมง่ายแล้วคุณหมอก็พบว่าเลือดจางต้องให้เลือดนั่นน่ะเขาจะรู้ตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ค่ะคุณหมอคะอาการธาลัสซีเมียเมื่อกี้คุณหมอแยกเป็น2ประเภทให้เรานะคะคุณผู้ชมมีพาหะ
ฮะ ฮะ ซึ่งไม่เป็นโรค
ซึ่งไม่เป็นโรค
ปกติหมด
พาหะเนี่ยมีความเข้มข้นของการเป็นพาหะไหมคุณหมอ
มีฮะเพราะว่าธาลัสซีเมียมีหลายชนิด
ค่ะ
บางชนิดก็จะแรงมาก
เขาเรียงลำดับกันยังไงคะถ้าเกิดให้คุณหมออธิบายคร่าว
ก็มีแบบอัลฟาแบบเบต้า
ๆอืม ค่ะ
แบบฮีโมโกลบิน H
อืม
แบบ คู่กับฮีโมโกลบินคอนสแตนติน
เยอะมาก
เยอะมาก
ค่ะ
ใครจับกับใครเนี่ยมั่วไปหมด
ค่ะ
ฮะ
คนที่เป็นพาหะส่วนหนึ่งใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยไม่ได้เป็นอะไรแค่เป็นพาหะถูกไหมคะ
ใช่ฮะไม่ใช่ส่วนหนึ่งทั้งหมดเลย
อ๋อ
ทั้งหมดของพาหะคือคนปกติ
ไม่ต้องระวังเรื่องการกินไม่ต้องระวังเรื่องอะไรเลย
ไม่ต้องระวังเลยซึ่งแบบนี้มีในคนไทย 20-40 ล้านคน
อ๋อแค่เป็นพาหะ
คนไทย 20-40 ล้านคนเนี่ยทุกคนเป็นคนปกติแต่ว่าเป็นพาหะไปแล้ว 20-40 ล้านคน
อืมใช้ชีวิตได้ตามปกติไม่ต้อง
ก็เป็นคนปกติเลยฮะ
เออไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นแต่คนที่ป่วยเป็นโรคที่คุณหมอบอกว่ามีตั้งแต่เลเวลน้อยๆจนถึงเลเวลเยอะๆเลเวลน้อยๆเนี่ยระดับน้อยๆเนี่ยเขาต้องมีการเขามีอาการหรือว่าเขาต้องควบคุมตัวเอง
ฮะใช่ฮะ ใช่ฮะ มีฮะเขาซีดคุณหมอก็จะให้ยาวิตามินบำรุงกินห้ามกินเหล็กนะฮะ
อา ห้ามกินเหล็ก
ห้ามกินวิตามินที่มีเหล็ก
ทำไมอะคะคุณหมอ
เพราะว่าเหล็กเขาสะสมง่ายอยู่แล้ว เนื่องจากเม็ดเลือดเขาอายุสั้นพอแตกไปแล้วเนี่ย
อืม
เหล็กจะสะสมในตับในม้าม
ค่ะ
ร่างกายจะเก็บเหล็กเอาไว้สร้างเลือดมันสะสมมากร่างกายขับเหล็กออกไม่ค่อยได้
อืม แล้วถ้าเกิดเรามีเหล็กเยอะๆแล้วมันก่อให้เกิด
ดำตัวดำตับวายไตวาย
โอ้
ม้ามโต
ก็กลายเป็นโรคไปอีก
เป็นโรคไปอีกเหล็กไปจับในสมองเหล็กไปจับในร่างกายเหล็กไปจับในตับ
อืม อ๋อสาเหตุที่ต้องควบคุมธาตุเหล็กก็เพราะว่าเราขับเหล็กได้ยาก
เป็นโรคไปอีก ใช่ฮะ
เหล็กก็จะไปสะสมตามอวัยวะต่างๆแล้วเกิด
ใช่ เหล็กมาสะสมเพราะว่าเม็ดเลือดแตกมาก
อ๋อ
ได้เลือดมาก็แตกอีกได้เลือดมาก็แตกอีกต้องให้เลือดบ่อยๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่แตกไปก็เก็บเหล็กเอาไว้ตลอดเลย
อืมอันนี้คือคนที่เป็นใน
เหล็กเลยสะ
level ที่เรียกว่า
มากมาก มากมากฮะถ้าเกิดมากกว่านี้ก็ตายแต่เด็กก็จบเรื่องไปใช่ไหมฮะฮะ
มากๆอา ค่ะ อื มค่ะคุณหมอคะธาลัสซีเมียเนี่ยค่ะเขาบอกว่าถ้าเราสมมุติว่ามีลูก
เป็นใช่ไหมฮะ
เป็นเรายังไงดีคุณหมอเออ
ทำไงดีใช่ไหมฮะ ถ้าลูกเป็นปั๊บเนี่ยเขาก็จะส่งไปที่ศูนย์ธาลัสซีเมียซึ่งมีหลายโรงพยาบาลใหญ่ๆเช่นศิริราชอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาจะดูแลแบบครบวงจรหายได้นะฮะ
ธาลัสซีเมียหายได้ถูกไหมคะ
ใช่ฮะถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนปลูกถ่ายไขกระดูกหรือว่าเอาสเต็มเซลล์ใส่เข้าไป
อืม โอ้คุณหมอฟังแล้วมันยากอะมันเกิดขึ้นได้จริงใช่ไหม
ศิริราชทำไป500คนแล้ว
อ้อ
ฮะเขาว่าอย่างนั้นนะฮะผมไปดูในเว็บไซต์แล้วก็แต่ว่าค่าทำแพงคนละ1 ล้าน
อ้อ
แล้วบางคนถ้าเกิดมีผลแทรกซ้อนต้องให้ยานู่นดื้อยา คนละ 2-3 ล้านก็มี
แล้วสมมุติว่าเราปลูก
เขาต้องมีมูลนิธิช่วยเหลือ
สมมุติว่าเราปลูกเปิกถ่ายสเต็มเซลล์เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยคนคนนี้ไปมีลูก มีโอกาสถ่ายทอดไหมคะ
มันก็มีว่าปลูกสำเร็จหรือไม่สำเร็จใช่ไหมฮะ
อา
ถ้าเกิดว่าสำเร็จ ก็คือเขาก็จะแข็งแรงดีไม่ต้องให้เลือดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ่ายทอดฮะเพราะมันอยู่ในยีนเขา
นั่นน่ะสิ
ฮะ
คือมันเหมือนแก้ปัญหาที่ตัวเราเราไม่ได้เป็นแต่ถ้าเรามีบุตรเนี่ยยีนมันก็มีโอกาสที่จะถ่ายทอดไปได้ต่ออีก
ใช่ฮะ เต็มที่เลย
เออ
ตามกติกาเลยเพราะว่ายีนอยู่ในสเปิร์มมันไม่เปลี่ยนอะไรอยู่ในรังไข่ไม่ได้เปลี่ยนอะไร
อืม ค่ะ
ฮะ
ธาลัสซีเมียหายได้แต่ว่าวิธีการรักษาเนี่ยเยอะนิดหนึ่ง
ใช่ฮะ
อืมอาแล้วยังไงต่อคะคุณหมอเราดูแลลูกอย่างไร
แล้วก็ดูแลลูกตามหมอนัดเลยฮะ
อืม
คุณหมอก็จะบอกว่าประเมินแล้วต้องให้เลือดบ่อยแค่ไหนยังไงต้องกินยาอะไรตับโตแล้วนะอย่าเล่นกีฬา
ค่ะ อ้าวห้ามเล่นกีฬาด้วยอ๋อ
ที่กระแทกตัวตับเดี๋ยวตับแตกฮะเล่นฟุตบอลนั้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เด็กคนนั้นก็จะเขาก็เล่นไม่ไหวอยู่แล้วด้วยฮะ
อ๋อ คุณหมอคะอย่างงี้น้องๆที่เป็นโรคนี้เนี่ยเขาจะมีอาการทางเขาเรียกว่าอาการทางกำลังใจด้วยไหมคุณหมอ
เขาเหนื่อยง่าย มีฮะก็บางคนก็จะท้อแท้
เออ
แต่บางคนก็จะสดชื่นดีขึ้นกับว่าคุณพ่อคุณแม่ท้อแท้หรือเปล่า
อืม ค่ะ ดูแลอย่างไรใช่ไหมคะจริงๆตามโรงพยาบาลเขามีศูนย์เออ
ใช่ฮะ ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่มีทำใจได้ปล่อยวางมีธรรมะธรรมะคือปล่อยวางได้
ค่ะ
ทุกคนก็มีความสุขฮะ
มันปล่อยยากเหมือนกันนะคุณหมอลูกเราป่วย
ปล่อยยากใช่ฮะ
ใช่ไหมมันเครียดอะ
ไม่มีอะไรปล่อยยากกว่าลูกป่วยนะฮะใช่ฮะปล่อยยากที่สุดเลย
เนาะ เออ ค่ะคราวนี้เวลาเราไปโรงพยาบาลเนี่ยค่ะเขาจะมีศูนย์ที่ให้คำปรึกษาสำหรับคุณพ่อคุณแม่
มีหมดเลยฮะ
มีใช่ไหมคะอา
โรงพยาบาลใหญ่ๆที่มีศูนย์ธาลัสซีเมียนะฮะ
ค่ะ
ผมเชื่อว่ามีหมดเลยจุฬารามาศิริราช
อืม
นะโรงพยาบาลใหญ่ๆที่มีโรงเรียนแพทย์
ค่ะ
นักศึกษาแพทย์ มีการสอนทางการแพทย์ได้ก็จะมีอย่างนี้หมดฮะ
อาคุณหมอคะถ้าเกิดมดจะเรียนถามว่าในปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะในบ้านเมืองเราเนี่ยเรียกว่ามีการคัดกรองหรือว่ามีการป้องกันโรคนี้
ฮะ ฮะ ด้วยการให้ความรู้ประชาชน
อืม
ว่าก่อนที่จะแต่งงานเนี่ยเราจะต้องไปเช็ค
ค่ะ
พวกนี้ก่อนนะฮะในคนที่จะมีลูกอะฮะ
อืม
ยุคนี้เนี่ยมันมีเรื่องต้องทำเยอะก่อนแต่งงาน
ค่ะ
เพราะว่าคนจำนวนมากก็เป็นเอดส์ด้วยนะฮะ
อ้าวตาย <chuckles> นอกจากธาลัสซีเมียแล้วเป็นเอดส์อีก
ใช่ไหม ใช่ฮะจะต้องไปขอเจาะเลือดทั้งคู่แล้วต้องบอกคุณหมอว่าผลเลือดเป็นยังไงต้องบอกยินยอมให้บอกทั้งสองคนด้วย
ค่ะอืม
ไม่บอกเดี๋ยวเกิดคนนึงบอกหมอว่าอย่าบอกแฟน
<chuckles>
มีนะฮะ แล้วก็จะต้องดูว่าคนที่ก่อนแต่งงานเป็นโรคอะไรไหมต้องรักษาไหม
เออ ค่ะ ค่ะ
มีภูมิต้านทานต่อหัดเยอรมันหรือยังผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยฮะถ้าไม่มีก็ฉีดวัคซีนก่อน
อืม ค่ะ
แล้วก็อีก2 เดือนภูมิจะขึ้น
อ๋ออ๋อ
แล้วค่อยท้องอะไรอย่างเงี้ยฮะ เขามีการเตรียมตัวก่อนแต่งงานเยอะ
แต่ธาลัสซีเมียไม่มีวัคซีนใช่ไหมคะอย่างหัดเยอรมันมีธาลัสซีเมียมีไหมคะ
ไม่มีฮะมันอยู่ในยีนของเรา
เออ
มันเป็นโรคเวรกรรมที่แท้จริงถูกไหมเวรกรรม
เออมันฟังแล้วดูแบบน่ากลัวเหมือนกันนะ
บันทึกเอาไว้ในยีนฮะ
เออเอาละค่ะคุณผู้ชมคะความรู้ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ